เหรียญหาย สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกันกับบ่าวนัทคือเก่าเนาะนะครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ชาว Facebook นะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีผ่านหน้าจอ Facebook นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประเด็นนะครับ ที่มีคนถามเข้ามานะครับว่า บ่าวนัทนะครับ แล้วเฮาตั้งไว้ที่ 100 เหรียญเนี่ยนะครับ ได้ข่าวมาว่า ได้ข่าวอีกแล้วพี่น้องนะครับ ตั้งไว้ที่ 100 เหรียญเนาะ ได้ข่าวว่าถ้าเราไม่ครบ 100 เหรียญ 3 เดือน 6 เดือนนะครับ ภายใน 3 เดือน บางคนก็ถาม 3 เดือนนะครับ บางคนก็ 6 เดือนเนาะ 3 เดือนเนี่ยนะครับ บ่าวนัทตอบให้เต็มที่เลยว่าไม่เป็นเรื่องจริงนะครับ ส่วน 6 เดือนเนี่ยนะครับ ผมได้หาข้อมูลมาให้แล้วนะครับ จากช่องใหญ่ๆ ช่องอาจารย์ผมเนี่ยนะครับ ผมได้หาให้แล้วนะครับ ก็เป็นการการันตีกันเหมือนกันกับ 3 เดือนนี่แหละเนาะ ประเด็นคือยังไงนะครับ เข้าเรื่องเนาะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ เรารู้กันนะครับ เพราะว่ามีการบอกว่าถ้าทำไม่ครบ 100 เหรียญภายใน 3 เดือนหรือ 6 เดือนเนี่ย ระบบจะยึดคืน ระบบจะยึดไปนะครับ แล้วก็เริ่มศูนย์ใหม่ มีมาอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมีข่าวมั่วๆ กันมา ก็ไม่ว่ากันนะครับ เอาเป็นว่านะครับ มันไม่เป็นความจริงเนาะ เพราะอะไร เพราะอย่างผมเองเนี่ยนะครับ อย่างนัทน้ำฝนเองเนี่ย หรืออย่างเพจผมเนี่ย หรือว่าอย่างของที่ไปหาข้อมูลมาให้เนี่ยนะครับ บางเพจเนี่ย มันก็แรกๆ เนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีเหรียญขึ้นเยอะขนาดนั้นเนาะ คนทำแรกๆ เนี่ยนะครับ อย่างนัทน้ำฝนเนี่ย ก็ 4-5 เดือนนะครับ 6 เดือน 6 เดือนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่เห็นมันเป็นอะไรเนาะ แล้วอย่างของอาจารย์เนี่ยนะครับ เขามีหลายเพจนะครับ ซึ่งเพจใหม่ๆ ที่เขาเพิ่งเปิดเนี่ยนะครับ ก็แกบอกว่าน่าจะเป็นปีแล้วนะครับ ก็ยังไม่ครบ 100 เหรียญเนาะ ก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่โดนยึดคืนอะไรไปหรอกนะครับ บางคนบอกว่าโดนยึดคืนไปนะครับ สรุปแล้วก็คือระบบไม่ได้ยึดคืน อย่าเข้าใจผิดว่าระบบยึดคืน คำว่าระงับเนี่ย ระงับให้ท่านรอ 100 เหรียญเนาะนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เร็ว ก็ไปตั้ง 25 เหรียญเนาะ ท่านจะได้เร็ว แต่ว่า 25 เหรียญเนี่ยนะครับ มันมี ข้อเสียเนาะ เพราะว่าเราอยู่ประเทศไทยนะครับ มันมีในเรื่องของภาษีอะไรเนี่ย ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปตั้งไปอะไรเนาะ เพราะว่าโดยปกติแล้วของเราเนี่ยจะเป็นที่ 100 เหรียญนะครับ เดี๋ยวสิว่าบ่าวนัทบอกว่าให้ไปตั้ง 25 บ่แม่นนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนเนาะ แต่ว่าจริงๆ ของเราเนี่ยอยู่ที่ 100 เหรียญ แล้วก็มันไม่ครบนะครับ ภายใน 3 เดือนหรือภายใน 6 เดือนเนี่ย มันก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะ ขอแค่เราอย่าไปผิดกฎระเบียบนะครับ เพราะว่าถ้าเราผิดกฎระเบียบ ต่อให้เราได้ 100 กว่าเหรียญเนี่ย 120 เหรียญ 130 เหรียญ หรือ 200 เหรียญเนี่ย ระบบก็จะระงับนะครับ ยังไม่จ่ายให้เรา รอให้เราหายแดงก่อนนะครับ รอให้เราหมดความผิดก่อนประมาณนั้นนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์เนาะ เป็นกำลังใจให้กันครับ เงินในอากาศสู้ไปนำกันครับเนาะ นะครับ สร้างไปให้ด้วยกัน ให้สำเร็จไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ